สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำสินค้าโอท็อปจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คือสมุนไพรไทยใบผักขมชายา ถามว่าเจ้าผักขมชายาเนี่ยคุณสมบัติเขาอะไรครับมีงานวิจัยจากประเทศเม็กซิโกนะเขาบอกว่าวิตามิน A และ C สูง โปรตีนสูงนะครับ ตัวนี้มีงานวิจัยทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยนะครับ ว่าเขามีกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยสูงกว่าผักใบเขียวมาก ๆเลยนะครับ ช่วยบำรุงกระดูกนะครับและข้อต่อนะครับ ช่วยลดความรุนแรงของการติดเชื้อในปอด โอ้นี่อันนี้ถือว่าสำคัญเลยนะฮะแล้วก็มีธาตุเหล็กมากกว่าผักขมเนี่ย2เท่านะฮะมีแคลเซียมมากกว่าผักใบเขียวชนิดอื่นโอเคนะฮะท่านใดที่ปลูกแล้วไม่รู้จะแปรรูปยังไง ส่งมาที่โรงงานเราครับ 0833025674 เราจะแปรรูปให้ท่านเป็นแบบนี้เป็นตัวชาแบบนี้นะครับ คุยกันได้นะฮะโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับนี่เราจะส่งส่วนท่านที่อยากลองแล้วมีอาการโรคเกาต์นะครับ มีน้ำตาลเบาหวานอะไรมาทดลองฟรีนะครับ ส่งที่อยู่มา เดี๋ยวเรามีแจกให้นะครับ โอเคนะฮะสวัสดีฮะ